บุญไปทำบุญก่อนเนาะ
หืม
ไปทำบุญก่อนเนาะ
ไม่ได้แต่ของขวัญมอบได้
หาไปที่หาที่ไปทำบุญดีปะ
ทำบุญก็ได้
เหมือนที่ศาลหลักเมือง
แบบที่ที่ทำแบบ
ศาลหลักเมืองที่กรุงเทพใช่ไหม
ไปไปทำนาคาโลด
อ๋อ
ทำนาคาโลด
ไกลไป
ไปทำบุญแบบ
แต่ก็ดีนะ
บ้านเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ย
ไกลไป
ดีนะช่วย
ของ
no ไกลไป
ทำนาคาเหอะ
เราจะไปขึ้นถ้ำนาคา
ขึ้นไม่ไหว
เพราะว่านะ ถ้าไปเนี่ย ไปอ่ะไปแน่นอนแต่ขึ้นอ่ะไม่กี่คนหรอก
อ๋อ เข้าใจ
เห็นอาจุมมาผมแล้วก็น่าสงสารอยู่เอ็นดูอยู่ ขึ้นไปขึ้นไปยาดมสี่กระปุกอ่ะ
โอ้
โอ้โหแต่ขึ้นได้ทุกวันนี้ขึ้นได้แล้วครับขึ้นได้แล้วแต่จริงๆอ่ะอยากไปน่านครับ
โอเค โอเค
ไปน่านลองดูอีกทีหนึ่งว่าเรา
ไปไปทำไม ไปเที่ยวไง
อะไรนะ
ไปย่างเขาค้อ
เขาคอก็น่าไปเขาคอก็น่าโดน